ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อีเวนต์ใหม่ก็มาแล้วนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ตัวละครโหดที่ต่อจากโคนะ แต่ว่ามันจะโหดจริงเปล่า ต้องมาอ่านความสามารถดูนะ บอกเลยว่า มันเป็นผิวอะผิวที่มันเปลี่ยนสีใช่ไหม ซึ่งความสามารถผมคิดว่าที่มันต่อจากโคเพราะความสามารถนี้มันคุ้นๆเหมือนผมอ่านเจอตัวละครนะ แต่ยังว่าแหละมันแยกเซิร์ฟกันอะมาดูเลย ความสามารถ 85 เนาะ เอาแบบง่ายๆเลย จ่ายคูณ 5 นะ แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คใช่ปะใช่ แล้วก็ 120% ของค่าเงินเดือนเมื่อทอยเต๋าเนาะ ก็เหมือนกับไอฮิวด้าเลย แล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างโอกาส 70% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งเนาะ พื้นที่น้ำแข็งนี่ ก็เหมือนพื้นที่น้ำแข็งก็เหมือนไอ้ตัวอะไรวะ ลืมชื่อ เหมือนกะลาสีไอ้เหมือนอะไรวะ เลอบังอะเลอบังกะลาสีเลอบังใช่ปะเลอบังอะ แล้วก็เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส 85 ยิงระเบิดตามใจฉัน นี่เป็น skill ที่ไม่เหมือนกับยิงระเบิดนะ ไม่เหมือนกับยิงระเบิดทั่วไปนะ อันนี้จะเป็นเมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คเนาะมันจะเป็นยังไงวะเนาะเป็นยิงระเบิดแบบสลายนะครับ เป็นยิงระเบิดแบบสลาย ถ้าจะยิงระเบิดแบบสลายไปเล่นฮิวด้าดีกว่าไหม แล้วหรือแบบไอ้ผีเสื้อหรือเปล่า อ่ะ เป็น 85 ยิงระเบิดสลายนะ เป็น skill ที่แปลกตานะ เป็น skill แปลกตา แล้วก็มีทุกโอกาสการทอยเนาะ โอกาส 50% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ขั้นเนาะ ไม่แสดงผลเติบโตบวก 15 เนาะ แล้วก็เมื่อจบ turn โอกาส 60% ทอยเต๋าอีกครั้งเนาะ แล้วก็คุมเต๋าแม่น 100% เนาะ ซึ่งอ่านมาแล้วมันก็เหมือนกับฮิวด้า ซึ่งยิงระเบิดตามใจฉันเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันเยอะก็จริง แต่มันไม่รู้ว่ามันจะยิงไปไหนไง ไม่เหมือนกับฮิวด้า ฮิวด้าถึงจะจ่าย แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเราแบบควบคุมทิศทางที่เราจะวิกได้อะ คอร์สมันก็มีนะ คอร์สก็เป็นเลือกหน้าหลัง 5 ช่อง แล้วก็วิ่งก็เหมือนกับฮิวด้าเลย โอ้โห มีฮิวด้าก็ถือว่าปิดเวนนี้แล้ว เอาจริง มีอะไรอีก มีก็สะสมครบก็จะได้รับตามนี้เนาะ มีตัวละคร มีเล่น มีรวมด้วยนะ รวมมีวัตถุดิบอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม รวมมีฮิลด้าด้วย <laughs> สุ่มรวมมาเอาฮิลด้าดีกว่าไหม ร้านค้าไม่ไร มีของขายตามปกติแหละ ก็ดูเอา เอ้ย มีจี้ลิงด้วย จี้ลิง มันขายเป็นเพชรด้วย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ แฮ่แฮ่น่าสุ่ม น่าเสียค่าโง่อะ <laughs> มาดูจี้ลิงหน่อย จี้ลิงก็จะเป็น65ยกเลิกหุ่นไล่กาเนาะ55ป้องกันการขโมยมาเบิลแล้วก็95ส่งไปยังเกาะร้างจำกัด1ครั้งเนาะ ก็จี้ลิงก็ โหดอยู่นะเนี่ย ให้มาป้องกันไอ้ มาเบิลด้วย ฮิลด้ามีป้องกันมาเบิลเนี่ย โอ้โห เวนนี้ข้าม ใครมีฮิลด้า เล่นฮิลด้านะ ใครไม่มีก็ข้าม ไม่มีฮิลด้าก็ข้าม ตัวอะไรวะเนี่ย ดูแล้วไม่น่าโหดเลย เอาโอเค คลิปนี้ เอ้ย มีอะไรเนี่ย ล็อกอิน10วันด้วย โอ้ แจกเดทให้เล่นฟรี แจกโค้ดให้เล่นฟรี โอ้โห บรรลัยเซิร์ฟแน่ โอเค คลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะ เป็นตัว เอ้ยเดี๋ยว นี่ไง นี่ไง มันให้หาแบบ500ด้วยนะ เป็นตัวที่ไม่ควรหาเลย ไม่ควรหาเลยข้ามนะ ดูเหมือนจะโหดแต่ก็ไม่โหด โอ้โห แล้วต้องไปซื้อคอร์สด้วยนะ ถึงจะแบบเหมือนฮิลด้า แล้วก็ไปซื้อจี้ลิงด้วย ถึงจะป้องกันมาเบิลเนี่ย ไม่ควรหา ข้าม ไปละ